เห็นไหม เนี่ยเกิดการกระแทกรุนแรงนะครับ เกิดการหักคอรถวิเคราะห์ว่าเป็นการขโมย เช่น CYmoto มือดำทำเอง Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ครับรถยังใหม่ เจ้าของรักมากจอดรถแล้วก็มันเป็นรถที่หายบ่อย เลยนำรถมาให้เรานะครับ ติดตั้งกันขโมย ความยากความง่ายของมันก็คือถอดชุดสีเข้าถอดชุดสีออกน็อตบางตัวไม่ได้ถอดมาเวลาหลาย ๆ ปีเนี่ยมันถอดยากครับ คนถอดไม่เป็นนะครับ เนี่ยไปงัดไปแงะไปแซะไปดึงไปดัน ไฟเบอร์แตกขึ้นมาก็จะมีเสียงตามมากุกกุกกักกักแก๊กแก๊กก๊อกก๊อกอีกครับ ถอดกลวงออกมาแล้วเราจะ ลองดูชุดสายไฟนะครับ เพื่อที่จะให้เข้ากับชุดกันขโมยนะครับ ชุดกันขโมยก็จะมีวงจร กล่องกันขโมยก็จะมีสายไฟออกมาหลาย ๆ สีครับ เช่นสีดำสีแดงสีชมพูต่าง ๆ นะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เขียนไว้นะครับ บอกว่าไปต่อกับ รถนะครับ แล้วให้ไปเข้าตรงส่วนไหนนะครับ ลองดูตามวงจรนะครับ วงจรก็จะมีบอกไว้เป็นสัญลักษณ์ต่าง ๆ นะครับ เช่นสวิตช์กุญแจนี่ครับ หลอดไฟเลี้ยวนะครับ ครับแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับวงจรกันขโมยของแต่ละรุ่นก็การต่อสายไฟก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องอ่านข้อมูลนะครับ ส่วนใหญ่ใช้มาเป็นภาษาอังกฤษและก็สัญลักษณ์นะครับ ก็ถอดมาแล้วก็ลักษณะโครงสร้างภายในแล้วก็ชุดสายไฟก็จะเป็นชุดประมาณนี้ คงต้องต้องถอดหัวด้วยเพราะว่าเราจะต้องต่อกับพวกสวิตช์ นะครับ พวกสวิตช์ตัวนี้ด้วย นะครับ แล้วก็อาจจะมีส่วนหนึ่งเชื่อมไป ทางนี้หรือเปล่าจะลองเช็คไล่สายไฟดูก่อนว่ามีวงจรส่วนไหนที่ว่า อาจจะไปเกี่ยวกับไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำหรือว่าไฟสัญญาณต่างๆนี่นะครับ ว่าเราสามารถที่จะต่อข้างล่างได้ไหมถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องแกะชุดบน
ตัวตะกี้เป้บอกเลย
โอเค
เออ
บัง
ถ่ายคลิปอ่ะ
ครับหลังจากที่เราต่อกันขโมยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นรถคันที่ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับสายไฟเตรียมเก็บงานนะครับ อันนี้เตรียมเก็บงาน ตอนนี้ถ้ากันขโมยยังไม่ได้ทำงาน มันก็ยังเป็นเหมือนกับรถทั่วไป เวลาจะใช้งานเราก็แค่เสียบกุญแจหมุนกุญแจสตาร์ท ติดตามปกตินะครับ อันนี้คือรถทั่วไปนะครับ ก็เป็นรถที่เหมือนกับรถที่ไม่ได้ติดกันขโมย แต่พอเราดับเครื่องคราวนี้เราถอดกุญแจ นี่ครับกันขโมย เรากดล็อกครับ จะมีปุ่มล็อกตรงนี้นะครับ กดล็อก มันจะมีเสียงเตือนรถคันนี้ล็อกแล้ว นี่พอล็อกแล้วปุ๊บเนี่ย คราวนี้ สมมุติมีใครมาใช้กุญแจครับขโมยกุญแจเราหรือหยิบกุญแจเราได้นะครับดอกนี้ หยิบกุญแจเราได้เราควรจะแยกไว้นะครับ กับไอ้เจ้ารีโมทตัวเนี้ย พอหยิบกุญแจมาได้ครับ หรือว่าไปก๊อปปี้กุญแจรถของเรามานะครับสำหรับรถที่ใช้ระบบกุญแจนี้ แล้วก็เอากุญแจมาเปิด นี่ครับ นี่ครับ พอเปิดสวิตช์ครับ เนี่ยมันจะดังมาเลย นะครับมันจะดังนะครับ มันจะดัง เขาก็จะตกใจนะครับแล้วก็รถเราไปไม่ได้ อีกกรณีหนึ่งเรา ล็อกรถไว้แล้วแล้วก็เกิดการสะเทือน เนี่ยเกิดการสะเทือนนะครับตะกี้ มันจะร้องสะเทือนครั้งเดียวอันนี้คือทีเดียวนะครับอาจจะ ทีเดียวนี่คืออาจจะไม่ได้ตั้งใจมันก็จะร้องแบบตะกี้แต่ว่าถ้าบางคนนะครับถ้าเกิดว่ามีการสั่นสะเทือนชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือว่าระบบมันเนี่ยนะครับวิเคราะห์ว่าเป็นการขโมยเช่น เนี่ยครับมันก็อาจจะร้องดังนะครับ เห็นไหม เนี่ยเกิดการกระแทกรุนแรงนะครับ เกิดการหักคอรถเนี่ยครับมันกระแทกรุนแรงนะครับมันก็จะร้องดังนานเลยแหละเราจะทำให้มันเงียบเราก็ต้องกดปุ่ม นี่คือเจ้าของมาก็จะเงียบแล้ว นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับมันมีปุ่มค้นหารถด้วยนะครับเวลาเราจอดรถไว้นะครับเรากดค้นหา ไกลๆไม่รู้รถจอดไหนครับเพราะมอเตอร์ไซค์มันจอดกันชิดๆหายากนะครับกดตรงนี้ เนี่ย เราก็อย่ารถเจอนะครับอ่าเนี่ย พอกดไปสักพักมันก็จะหยุดเองนะครับ ถ้าเกิดว่ายังหายังไม่ไม่เห็นก็กดอีกทีหนึ่งก็ได้แล้วก็จะต่อ สวิตช์ว่าเวลากดกันขโมยทำงานเนี่ยจะต้องไฟเลี้ยวตรงนี้จะต้องติดด้วยทั้งสี่ดวง เดี๋ยวเราจะ ต่อเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วก็จะลองรถที่เก็บงานแล้วให้ดูอีกทีครับโอเค ผมก็จะสรุปการต่อสายไฟคร่าวๆนะครับ ตามนี้ครับ
อันนี้ก็เป็นวงจรของกันขโมยของรถมอเตอร์ไซค์นะครับโดยส่วนใหญ่เลยนะครับ จะมีสายไฟตามนี้นะครับ อ่าอันนี้ขออภัยด้วยนะครับที่หน้าจอมันสั่นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ว่ามือผมสั่นนะครับ มันสั่นเป็นเพราะว่าเจ้า iPhone เจ็ด Plus ตัวนี้เนี่ยผมใช้มานานมากแล้ว จน มันตอนนี้เกิดอาการสั่นแล้ว ก็ คิดว่าน่าจะได้ เปลี่ยนในเร็วๆนี้นะครับแต่วันที่ทำคลิปเนี่ยก็คือยัง ไม่มีโทรศัพท์ใหม่นะครับก็คือต้องใช้ไปก่อนนั้นมันจะมีอาการสั่นบ้างเล็กน้อยนะครับโอเค สายไฟของเจ้ากันขโมยเนี่ยนะครับมันก็จะมีสายไฟสีนี่ครับ เหลืองสองตัวเนี่ยฮะสายไฟสีเหลืองสองตัวเนี่ยมันจะไปเข้า ขั้วของไอ้ไฟไฟเลี้ยวนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับจะทำงานเวลาเรากดปุ่มกันขโมยแล้วไฟมันก็จะกระพริบด้วย ส่วนสายสีขาวสองเส้นนะครับ จะไปออกตรง buzzer นะครับ buzzer ตัวนี้ก็จะทำงาน เวลาเรากดกันขโมยนะครับจะมีเสียงแล้วก็ทำงานอีกครั้งหนึ่งเวลามีการกระทบกระเทือนนะครับโดยที่จะมันจะมีตัวจับ เซ็นเซอร์การกระทบกระเทือนนะฮะโดย ก็จะแจ้งว่ารถโดนบุกรุกนะฮะก็จะมีเสียงตัวนี้ดังขึ้นมาเสียงคล้ายๆหวอนะฮะ ส่วนอันนี้สายสีดำ สายสีดำกับสายสีแดงอันนี้เป็นสายไฟบวกลบนะฮะสายสีดำก็ไปลง ground เลยลง ground นะครับ ส่วนสายสีแดงเนี่ยนะครับเราไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับขั้วแบตเตอรี่ของ ไฟบวกแบตนะครับของรถยนต์นะฮะไอ้ของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับตรง แล้วเราก็เดินสายออกไปนะครับแล้วแต่รถรุ่นนั้นๆนะครับ ส่วนสายสีส้มนะครับสายสีส้มเนี่ยสีส้มเนี่ยก็คือไปต่อกับไฟ เอ ซี ซี เอ ซี ซี ก็คือเป็นไฟที่จะมีไฟบวกออกมาก็ต่อเมื่อ สวิตช์กุญแจมีการเปิดแล้วในกรณีนี้ของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เราจะไปต่อกับสายสวิตช์กุญแจนะครับที่สายสี ดำฟ้า ดำน้ำเงินนะฮะหรือสายสีดำล้วนก็ได้ นะครับ สายตัวสองสองสีนี้นะครับในวงจรของสวิตช์กุญแจเนี่ยมันจะต่อถึงกัน นะครับ ส่วนต่อมา สายสีน้ำเงินสายสีน้ำเงินตัวนี้นะครับจะไปต่อรีเลย์สตาร์ทนะครับจะ ใช้กรณีกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ครับกดปุ่มสตาร์ท ก็สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ผม ในเมืองไทยนี่ก็ ยังไม่เห็นประโยชน์ของมันนะครับนอกจากว่ากดแล้วมันเท่นะครับมันสตาร์ทเองได้หรือ จะกด เพื่ออุ่นเครื่องนะอ่าถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเราอาจจะกดเพื่อให้มันอุ่นเครื่องก่อนให้เครื่องอุ่น แล้วเราก็ไปถึงรถแล้วเราก็ไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับก็สามารถที่จะใช้รถที่มันอุ่นเครื่องแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ตรงนี้ก็ได้ ส่วนสายสองเส้นก็คือสี นี่นะครับ gray กับสี pink นะครับ ก็ ปล่อยทิ้งว่างไว้นะครับ สี pink ก็คือสีม่วงนะครับสี gray ก็คือสี gray นะครับ นั่นนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นสายสี green หรือว่าสาย สีเขียวนะครับ สายสีเขียวเนี่ยเราก็จะต่อ อ่าไปที่ อ่าเหมือนกับเป็นลักษณะของต่อ ลอยไว้เป็นสายอากาศนะครับ โอเคก็สรุปสายไฟของเจ้ากันขโมยนะครับ ของมอเตอร์ไซค์ ก็ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นลักษณะของสายสีสายไฟแบบนี้ครับ
ครับโอเค ทดลองดูนะครับ อ่าขับรถมาครับ แล้วก็ จอดรถดับเครื่อง นะครับ คราวนี้ล็อกรถ โอเค แล้วก็เดินออกไปข้างนอกนะครับทิ้งรถไว้ ล็อกแล้วนะครับทิ้งรถไว้แล้วก็มีคนมาเล่นรถ อ่านี่กระแทกเล่นๆถ้าตั้งใจกระแทก อ่า จะร้องดังเลย เจ้าของรถก็จะออกเนี่ยเจ้าของรถก็จะออกมาแล้วก็ นี่ครับ เจ้าของรถจะออกมาแล้วก็กดปุ่มนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ในกรณีที่ล็อกรถไว้ กรณีที่ล็อกรถไว้นะครับแล้วมีคนก๊อปกุญแจมา เปิดมันก็จะร้องครับ อ่า ครับโจรก็จะหนีไปเจ้าของรถก็ มากดรีโมทอ่า นี่ครับ โอเคเรียบร้อยไป
ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่าง ขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับ ถูกใจกดไลค์ Subscribe แชร์ได้ครับผม